วัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของ VNL 2023 กันบ้างครับ ในขณะนี้สดๆร้อนๆก็กำลังมีการแข่งขันคู่แรกคู่เปิดสนาม VNL 2023 แล้วครับ ก็คือเยอรมันกับเนเธอร์แลนด์ เมื่อกี้แอดมินก็ได้ลองชมทางช่องทางออนไลน์ครับ ก็คือบักกะบูของทางช่อง 7 พิธีกรก็ได้มีการบอก VNL 2023 ในปีนี้การขอเวลานอกแต่ละทีมสามารถขอเวลานอกได้ครั้งแรกก่อนแต้มที่ 12 ครับ และหลังจากแต้มที่ 12 ขึ้นไปแล้ว จะเหลือการขอเวลานอกแค่ครั้งเดียวครับ ไม่ว่าก่อนแต้มที่ 12 ทีมนั้นจะใช้สิทธิ์ขอเวลานอกแล้วหรือไม่ แต่ถ้าหลังจากแต้ม 12 คือสามารถขอได้อีกครั้งเดียวเท่านั้นครับ นี่ก็เป็นการอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดของ VNL 2023 แต่ละทีมก็น่าจะต้องค่อนข้างที่จะวางแผนกันพอสมควรเลยครับ